ยุคชาวศิวิไล ยุค กัลยาณมิตรชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นจากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทุกส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ถูกหล่อเลี้ยงดูแลตรวจตรา ให้ดำรงอยู่เป็นปกติ รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ได้ธาตุใหม่ๆให้อยู่ในการบังคับควบคุม ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกดึงดูด บอกเกิด เป็นส่วน ร่างกาย ของ ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็น ชีวิต เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างขึ้นจากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นต้นแบบมาตรฐาน ปรับปรุงพัฒนาอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอด เรียนรู้ปรับปรุง จาก ธรรมทุกธรรม เพื่อให้ ธรรมทุกธรรมถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไว้ในตัว ที่มีศูนย์กลาง รวมกันอยู่ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด รักษา ซึ่งกันและกันไว้ ขยายขอบเขตของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กว้างขวาง รุกเข้าสู่ ธรรมทุกธรรม ที่เกิดจากศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด เกิดเป็น บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากต้นแบบศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ให้เกิดเป็นโครงสร้าง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงอยู่ เป็นปกติ เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะ มหาบุรุษ ที่ขยายขนาดขอบเขต กว้างขวาง ที่เกิดจาก การเพิ่มขึ้น ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การเพิ่มขึ้นของธาตุ ที่ได้จากธรรมทุกธรรม ได้จากธรรมทุกธรรม ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น มีกำลังดึงดูดบอกเกิดธาตุ ที่เป็นของธรรมทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน ได้มากยิ่งขึ้น เป็นผลทำให้ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขนาดขอบเขต กว้างขวาง เข้าสู่พื้นที่ ของทุกนิพพาน อย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา รับรู้ เป็นวิจิตร เป็นเรื่องราวจากแผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมกิเลสของธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีเพิ่มมากขึ้น ที่นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ขยายขนาดเข้าสู่ ทุกนิพพาน เข้าสู่ ธรรมกิเลสเข้าสู่ธรรมทุกธรรม วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่เพิ่มมากขึ้น ที่เกิดจากธรรมกิเลสที่มากขึ้น ธรรมทุกธรรม ที่มากขึ้น ที่มีมาก ในจักรวาลมนุษย์ ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็น ขั้นตอน ช่วงของการ ดึงดูดบ่อกเกิด ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใหม่ๆอยู่ตลอด ได้ธาตุใหม่ๆจากธรรมทุกธรรมเพิ่มมากขึ้นอยู่ตลอด ได้รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิด เป็นการไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในร่างกายของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความก้าวหน้าคืบหน้า ของการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด วิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่เกิดจาก ธรรมทุกธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรรุกเข้าหาวิกฤตอุปสรรคปัญหานั้น เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา เป็นความก้าวหน้าของการทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความปลอดภัย ไม่ประมาท จากธรรมทั้งหมด ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ได้อยู่อย่างปกติสุขร่มเย็น อยู่เป็นปกติของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ปกติ ของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นปกติบารมี สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นบารมี ทั้งสามสิบทัศ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่คนสัตว์สิ่งของคุ้นเคย เป็นความรัก ที่มีอยู่ในตัว มีให้ซึ่งกันและกัน หล่อเลี้ยง ตัวเองหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันไว้ ไม่ให้ถูก กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ มีความมั่นคงยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย รับรู้ ถึงธรรมทุกธรรมแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทุกธรรม รวบรวมรักษา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ที่ไม่ใช่ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์เป็นปกติ ตลอดเวลา ทำให้ ทุกส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่ได้ อย่างปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตัวตรา นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทำหน้าที่งานอาชีพ รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม ที่ถูกพัฒนาปรับปรุง ถูกดึงดูดบ่อเกิด จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติ การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด เข้าสู่ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ สร้าง ทาน ศีลสมาธิ ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัย ซึ่งกันและกัน ให้ รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ถูกพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดได้สำเร็จอยู่ตลอดเวลา ไม่ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ รุกเข้าหา วิกฤตอุปสรรคปัญหาทั้งหมดที่เกิดจากธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำให้ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมธาตุทั้งหมด เดินทางไปตามร่างกายของ ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่เกิดขึ้นอยู่ตลอด ที่ทำให้ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความละเอียด ผ่องใส ให้ทุกส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็นธรรมทุกธรรม เพื่อรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราสร้างชาวศิวิไล กัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างชุมชนสังคมยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับท่าน ตลอดเวลา โดยนำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกส่วน ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของตนเอง เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา